น่าจะพลุบเข้าไปแล้วนะเฮ้ย โอ้
แก
อะไร
มายิง เดี๋ยวของมันใช้การไม่ได้ฉันมีลูกไม่ได้
ไม่ไม่เกี่ยวมึงมึงเป็นเมียกูไม่เกี่ยว
ที่รัก
เฮ้ย
เราไปจับไอ้แบทแมนนี่มาได้ยังไง
มันจับ จับมาได้ยังไง
อืมคุณไปจับมาได้ไงคะ
จับมาได้ยังไงคะ
โอ้เอาสวิงครอบค่ะ
นี่ไม่ใช่หมา
ทำไมอ๋อ
แหมไปโง่อะไรล่ะคะเอาข้าวเปลือกโรยมันก็มากินแล้วค่ะ
นี่
ไม่ใช่ไก่
อ้าว
นี่
แบ็คแมนมันก็ต้อง
กล้วย
กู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 
แล้วเนี่ยไม่ได้กล้วยธรรมดาไปล่อกันนะ
กล้วยอะไร
กล้วยเชิญยิ้มเลยนะ
โอ้
ทำไมครับเรียกผมทำไมครับ
เฮ้ยไม่เรียก
เขาบอกเอากล้วย
พวกแกพวกแกจะต้องถูกเพื่อนๆฉันจัดการขนาดฉันเป็นระดับซุปเปอร์ฮีโร่ แบ็คแมนมนุษย์ค้างคืน
กลางขาว
เห็นมันค้างคืนตลอด
ไม่ใช่
อ๋อ
มนุษย์ค้างคาวเดี๋ยวพวกเพื่อนๆฉันจะต้องมาช่วยแกแน่นอนฉันไม่อยากเอามือชี้หน้าพวกแกฉันไม่อยากเอามือทุกคนเลย ฉันให้เกียรติแกแค่ไหน
อุ้ย ไม่อยากจะพูดอุ้ยทำเป็นชอใหญ่นักทานโทษนะมีแต่ไข่
เฮ้ย อย่าทำอะไรภรรยากูนะ
เอ อ
อย่าทำอะไรภรรยาข้านะเว้ยจับเข้าที่
เอาที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหวไหมเนี่ยซูเปอร์แมนเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงง่วงอะไร
ไอ้แวน
ไหน
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ว่าเมื่อคืนสว่างเลยอะ
เอาคุณแบทแมน
โอ้ไปช่วยผู้คน
ดัมมี่อะสิ
ที่รักไม่ไม่ให้แบทแมนโชว์มายากลหน่อยเหรอ
โชว์อะไรอ่ะ
มายากล
มันคนละแบ็คแมน
คนละแบ็คแมนกัน
เข้าที่แล้ว
มัด มัดมัด น้องของพี่สองคน
อ่าอย่ายกแขนสูงมันลังมันลัง มันลังหน้ากูเขียวหมดแล้ว
มันบาดสีข้าง
แม่
นี่นี่บีบข้างล่างไม่พอยังบีบหน้ากูตุ้งไปหมดเลย
เฮ้ย
เงียบ
ไอ้สองคน
หน้าอยู่ข้างบน
ไปเตรียมตัว เอาคนที่สามมาน้องน้องจ๋า
ถ้า ถ้ากูรู้ว่าชุดนี้
คนที่สามเนี่ย
โอ้โหไอคนนี้นะ กว่าน้องจะเอามาได้คนที่สามเนี่ย ฉายามันก็คือ
เดี๋ยว ยังไม่ได้เล่าเลย
สไปเดอร์แมนไอแมงมุมไอแมงมุมสังเกตไหมมันชอบปล่อยใยไปตึกนู้นตึกนี้
เออ
ใช่
แล้วมันก็ตะปบไปตึกนั้นตะปบไปตึกนี้
โดด
เออ
กว่าน้องจะจับตัวมาได้วันนั้นน้องไปยืนแก้ผ้าบนตึกที่สูงที่สุด
อืม
ตึกเวิลด์เทรดอะไปยืนที่ตึกนั้นอะแล้วน้องก็ปล่อยใยของน้องดำทะมึนออกไป
อืม อ่า แล้วไอ้แมงมุมเป็นไง โอ้พูดแล้วกูเดี๋ยว
พอไอ้แมงมุมมันเห็นใยของน้อง
พูดแล้วกูน้ำลายใหญ่เลยพูดเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ปล่อยใยเนี่ย
พอ
กลัวจะไม่ให้ใยกลัวเป็นหย่อย
อย่าไปเชื่อมันมันไม่มีใยของมันโกนหมดแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
มันก็เลย
แท้งลูกนี่ต้องโกนใช่